ข่าวดีแชร์ได้ ชุมชน0 บาทซื้อของไม่ต้องใช้เงิน ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์ มาอยู่กันที่ชุมชนอ่อนนุช 14 ไร่ ชุมชนที่นี่อยากได้ของอะไร ไม่ต้องกำเงินมาซื้อ แค่เอาขยะมาแลก ผู้นำชุมชนสร้างกิจกรรมดีๆแบบนี้มา 20 ปีแล้ว จนกระทั่งเติบโตเป็นโครงการ
ชุมชนนี้ซื้อของไม่ต้องใช้เงิน แต่ให้เอาขยะมาจ่ายแทน มีทั้งร้านขายของชำ ร้านอาหาร ร้านตัดผม โดยแนวคิดนี้เกิดมาจากคุณลุงพีรธรผู้นำชุมชนอ่อนนุช 14 ไร่เนี่ยคุณลุงพาเราแว้นมาเก็บขยะมาลองขายดู เก็บแป๊บเดียวก็เอากลับมาให้เด็กๆช่วยชั่งขายได้มาตั้ง 13 บาท แล้วเราก็สามารถเอาใบเสร็จนี้ไปใช้กับร้านในโครงการที่จะมีป้ายหน้าร้านแบบนี้เลย นี่เราได้น้ำเขียวมาขวดนึง นับเป็นไอเดียที่ดีมากๆ เพราะได้ปลูกฝังให้แยกขยะกันตั้งแต่เด็ก ซึ่งเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น แม้จะไม่มากแต่ก็สามารถช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนได้ไม่น้อยเลย
ชุมชน0 บาทได้อย่างภาคภูมิใจ เพราะเด็กๆที่นี่แยกขยะเป็น หารายได้ได้ด้วยตนเอง และรู้คุณค่าของวัสดุเหลือใช้ ทำให้ชุมชนอ่อนนุช 14 ไร่ เป็นแหล่งเรียนรู้เครือข่ายสังคมรีไซเคิล